สวัสดีค่ะ นับเงิน The Bachelor นะคะ ความฝันของนับเงินนะคะ ก็คือการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่รู้นะคะว่าความฝันนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่ารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยก็ก้าวเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงแล้วค่ะ แล้วก็ทุกครั้งนะคะที่มีโอกาสได้เข้าไปถ่าย MV ถ่ายโฆษณาหรือว่าถ่ายแบบเนี่ยค่ะ นับเงินจะรู้สึกว่าเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ อันนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ทำให้นับเงินอยากจะทำงานตรงนี้ นั่นก็คืออยากจะทำให้พ่อแม่ได้ภูมิใจในตัวนับเงินนะคะ เพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งค่ะ คุณแม่เคยพูดว่าถ้าเห็นลูกสาวเราเนี่ยอยู่ในทีวี จะรู้สึกมีความสุข แล้วก็อาจจะยิ้มไม่หุบเลยก็ได้ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้เป็นหนึ่งใน 22 คนของรายการ The Bachelor Thailand ค่ะ จริงๆ นับเงินเตรียมตัวมาพร้อมเลยนะคะ เพราะว่าในรายการนี้มีแต่คนสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าเราไม่โดดเด่น ถ้าเราไม่ชายออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงไหมคะ แต่ว่าด้วยความโชคดีของนับเงินด้วยล่ะค่ะ ที่นับเงินมี AYA Clinic คอยดูแลมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ อย่างนั้นนับเงินขอยกความดีความชอบให้กับ AYA Clinic เลยละกันนะคะ ที่ทำให้นับเงินเนี่ยสวยสะดุดตากรรมการออกมาเลย ในรายการนี้นับเงินก็เลยได้เป็นหนึ่งสาวในนั้นค่ะ นับเงินก็เคยทำมาหลายคลินิกแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่า AYA Clinic เนี้ยค่ะ แตกต่างจากที่อื่นมากเลยค่ะ จะเป็นการเน้นการรักษามากกว่าการขายคอร์สอย่างที่เคยเจอมา อะไรที่คุณหมอว่าดีก็แนะนำให้นับเงินทำ อะไรที่นับเงินอยากทำแล้วคุณหมอคิดว่าไม่ควร คุณหมอก็จะเบรกค่ะ บอกว่าอย่าทำเลย ก็เลยรู้สึกว่าเขาดูแลเราด้วยใจจริงๆอะค่ะ สิ่งนี้ค่ะ AYA Clinic ได้ใจนับเงินไปเต็มๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่แม้แต่ผู้หญิงผู้ชายก็ต้องอย่าหยุดสวยแล้วถูกไหมคะ หลายๆคนก็คงตามหาครีมหน้าเด้งหรือครีมหน้าขาว ที่ตอนนี้ในโซเชียลโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ ที่กดเข้าไปแล้วก็เห็นเลยว่าขายกันแบบเยอะมาก ราคาหลักร้อย ซื้อง่ายขายคล่องทุกคนก็เข้าไปซื้อ แต่ว่าจริงๆแล้วของพวกนี้ค่ะ เราซื้อมาใช้เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันได้ผลจริงผ่านอย.หรือว่ามันเป็นผลดีกับตัวเราหรือเปล่า อะไรที่ไว้ใจได้อะไรที่ผ่านมาตรฐานไม่ผ่านมาตรฐานอย่างนับเงินอย่างเงี้ยนับเงินเลือกวิ่งหาแพทย์ดีกว่า เข้าคลินิกดีกว่า อันนี้สบายใจแน่นอนว่าเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ให้ความรู้แล้วก็ให้ความใส่ใจกับผิวหน้าผิวกายเราอย่างจริงจังนะคะ อันนี้ก็ฝากนิดนึงว่ามันน่ากลัวจริงๆนะคะ รักหมดใจ หมอฝ้ายคะหนูปรึกษานิดนึงค่ะ
ค่ะ
เวลาหนูไปทำงานแล้วออกกล้องแก้มหนูหย่อนคล้อยมากแล้วก็รู้สึกว่ากรอบหน้าไม่ชัดอยากให้มันชัดกว่านี้แล้วหนูแอบได้ยินมาว่ามีนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมคะที่ยกกระชับหน้าหนูได้แล้วก็ไม่เจ็บตัวด้วย
ใช่ค่ะ ก็นวัตกรรมใหม่จะเป็น HIFU เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นระบบ MMFU ระบบ MMFU นี่คืออะไร คือมันจะได้ทั้ง Micro Focus ในการยกกระชับ แล้วก็ Macro Focus ในการสลายไขมันด้วย เพราะฉะนั้นพอเราทำในขั้นตอนเดียวเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ทั้งยกกระชับด้วย แล้วก็สลายไขมันแก้มกับเหนียงของหนูด้วยที่หนูกังวลอยู่นะคะ
แล้ว HIFU นี่ต่างจาก Thermage Ulthera ยังไงอะคะหมอฝ้าย
Thermage จะเป็นคลื่นวิทยุ ส่วน Ulthera เนี่ยก็จะเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ซึ่งคล้ายๆกับของ HIFU นะคะ แต่ HIFU MMFU ของเราเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าข้อ 1 ใหม่กว่า 2 เจ็บน้อยกว่า 3 ก็คือราคาประหยัดกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำออกมาเนี่ยผลมันเท่ากันนะคะ นั้นคนไข้ก็จะ happy กว่านะ
happy กว่าแน่นอน <laughs> หมอฝ้ายคะแล้วร้อยไหมกับ
ใช่
HIFU นี่เหมือนกันต่างกันยังไงอะคะ
ทั้งสองอย่างเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการยกกระชับเหมือนกันนะคะ แต่ตัว HIFU เนี่ยมันจะยกกระชับจากตัวสร้างคอลลาเจนจากใบหน้าของเราเองนะคะ แต่ในส่วนการร้อยไหมเนี่ยมันจะดึงกระชับยกกระชับจากเส้นไหมนะเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าทำควบคู่กันเนี่ยผลที่ได้มันจะ
อืม
perfect มาก เพราะว่าในตัวของ HIFU เนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นกราฟเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดร้อยไหมเนี่ยมันจะค่อยๆดิ่งลงเมื่อไหมมันละลายหายไปนะถ้าทำสองอันคู่กันก็คือว่ากราฟก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
maintain ให้หน้าเรายกกระชับได้ระยะยาวอย่างน้อยก็ 1-2 ปีค่ะ